สวัสดีครับ คลิปนี้ช่างบู้จะพา ทุกคนมา test ไดมิตซูลูกนี้ครับ ลูกนี้พันโมอ่าเราก็อยู่ที่ร้านช่างเอ็มไดนาโมนะครับ ลูกนี้ก็พันทุ่น พันฟินคอยครับโม ตัวนี้เก้าสิบ ลงมาสิบสองโวลต์ เก้าสิบห้าแอมป์ เห็นไหมเก้าสิบห้าแอมป์ โอเคนะครับ วันนี้ก็มารบกวนช่างเอ็มไดนาโมขึ้น dyno test อีกแล้วครับ <laughs> ช่างเอ็มจัดการขึ้น dyno test ให้นะครับ อ้าวมาเริ่ม
อ่าดู
test กันเลยนะครับ
ดูดูค่าแบตก่อนนะครับ ตอนนี้แบตใหม่นะครับ อ่าไม่ไม่ใช่แบตเก่าสองลูกนี่คือค่ามาตรฐาน โอเคครับ งั้นเราก็ต่อระบบเรียบร้อยก็มาลอง test ดูนะครับ ว่าไดลูกนี้จะอยู่เท่าไหร่ ตัวนี้มันเก้าสิบ เก้าสิบแอมป์โอเคครับ โอ้ตอนนี้โวลต์มาดี โอเคครับ อ่า เดี๋ยวเราลองโหลดดู อ่า โหลดครั้งที่หนึ่งนะครับ โอเคแล้วนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้มันยังไปได้อีกโอ้ไปได้อีกแล้วเนี่ย โอเคครับ โอเคครับ อยู่ที่ร้อยสิบร้อย ร้อยสิบห้าแอมป์นะครับ
ร้อยสิบห้าแอมป์จาก
ครับ ของแท้เลยนะครับ
ครับ
อ่าร้อยสิบห้าแอมป์จากเก้าสิบแอมป์นะครับ
ก็ก็ถือ จากเก้าสิบแอมป์ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย ก็ประมาณ
เยอะเลยนะครับ
ประมาณยี่สิบเนาะ
เยอะใช่ครับ
ประมาณยี่สิบแอมป์เพราะว่าบางตัวมันก็เพิ่มได้น้อยนะครับ เพราะว่ามันมัน
ของของจริงๆมันอยู่ที่แปดสิบแอมป์
อ่า
อ่า ตัวนี้ไดไดมันใหญ่ อ่า ส่วนมากจะไม่ค่อยเกินนี่ไดพวกนี้มิซูรุ่นเก่าเลย <laughs> รุ่นเก่า
ครับ ครับ
โอเคนะครับ ทุกอย่างขึ้นมาเหมือนเดิม ปกตินะครับ
โอเคก็
เก้าสิบ
ถือว่า
เก้าสิบ
ได้ได้เกมช่างเอ็ม
ร้อย ร้อยสิบ เพิ่มขึ้นมาอีก ตีซะยี่สิบแอมป์อ่ะ
อ่ะตีไปเพิ่มได้ยี่สิบแอมป์นะครับตัวไดมิซูตัวนี้นะครับ
ประมาณนี้ อ่า ความละเอียดของมัน ครับ
โอเค ก็เดี๋ยว ใครสนใจใดก็ ให้ช่างเอ็มฝากร้านหน่อยครับขอ
เท่าไดใหญ่เลย
ขอ
เท่าได้เท่าใดไอ้พวก เยอะกว่าไดเจอีกได้
<laughs> เอาฝากเบอร์โทรหน่อยช่างเอ็มร้านพิกัดร้านใครสนใจ
นี่ครับนี่เลยครับนี่เลยครับ
อ่าเบอร์โทรนะครับ
นี่แหละครับ
ช่างเอ็มไดนาโมใครสนใจใดทั้งลูกนะครับติดต่อช่างเอ็มได้นะครับ ศูนย์หกหนึ่งหกเก้าหกแปดศูนย์สี่หนึ่งนะครับ โอเคขอบคุณช่างเอ็มมากครับวันนี้
เนี่ย ไดไดชาร์จไดชาร์จพวกนี้นะครับดูง่ายๆถ้าลวดใหญ่ไฟจะแรงกว่าลวดเล็ก
ครับ ตัวนี้
แล้วมันจะชาร์จเร็วมากเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยแม่ง
ขึ้นเร็ว
เนี่ยเนี่ยใช่
อืม
ดูเลยเหมือนกับพวก Big M อ่ะ เห็นว่ามันจะมี
ครับ
เจ็ดสิบ แอมป์ ห้าสิบ แอมป์เขาไปพันลวดใหม่ปุ๊บโอ้มันชาร์จเร็วมากครับคือความความเร็วความแรงอยู่ที่
ครับ อืมฮึ
ห้าสิบสอง โวลต์ลวดใหญ่นี่จะไฟแรง
แล้วมันมีผลอะไรต่อ
ไม่มีไม่มี
ไดโอดอะไร
ไม่มีไม่มีไม่เกี่ยว
ไหมช่าง
ไม่เกี่ยวไม่มี
โอเค ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่มีผลนะครับ
คัทเอาท์มันคุมได้อยู่แล้ว
ไปแล้วครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ
โวลต์ โวลต์ไม่ใช่แอมป์ครับ
สวัสดีครับ
ครับโวลต์ไม่ใช่แอมป์
โอเค